สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอย่างร้อนวันที่ สิบสี่เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเราไปดูสถานการณ์ในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดหลายพื้นที่หลายรัฐด้วยกัน เมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่ตำบลเมืองเปาทางเหนือของภาคสกายนะครับมีกลุ่มปกป้องประชาชนใช้โดรนเข้าโจมตีทหารมินอ่องลายที่กำลังลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วกลุ่มน้องๆเยาวชนรู้ว่ากองกำลังทหารมินอ่องลายกำลังตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วน้องๆเยาวชนรอทหารมินอ่องลายปล่อยตัวพี่น้องชาวบ้านนะครับที่กำลังตรวจค้นอย่างหนักในพื้นที่ หลังจากนั้นทหารมินอ่องลายเดินออกมาจากหมู่บ้านนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้โดรนเข้าโจมตีทำให้ทหารมินอ่องลายเสียชีวิตไปสองนายบาดเจ็บอีกหกนายด้วยกันครับที่กลุ่มน้องๆเยาวชนใช้โดรนเข้าโจมตีนะครับแล้วใช้ อาร์ พี จี ยิงใส่พวกมินอ่องลายประมาณสิบเอ็ดลูกด้วยกันครับทำให้ทหารมินอ่องลายได้รับบาดเจ็บกันไปจำนวนมากนะครับที่กำลังลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่ตำบลตนเปาทางเหนือของภาคสกายนะครับมีกองกำลังทหารมินอ่องลายร่วมกับกลุ่มพยูซอตินไปตรวจค้นหรือลาดตระเวนในพื้นที่ต่างๆนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนมีกันเกือบห้าสิบนายนะครับใช้ทั้งโดรนทั้งปืนใหญ่ปืนเล็กยิงเข้าใส่พวกมินอ่องลายไม่ทันตั้งตัวนะครับก็เลยมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นหลังจากนั้นทหารมินอ่องลายหลบหนีกันเข้าไปในหมู่บ้านนะครับแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่นะครับแต่ทหารมินอ่องลายเสียชีวิตไปสองนายแล้วบาดเจ็บสาหัสอีกหกนายด้วยกันครับแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนไม่มีใครได้รับบาดเจ็บที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้น ในพื้นที่ภาคสกายนี้มีหลายเมืองด้วยกันครับทหารมินอ่องลายพยายามจะเสริมกำลังเข้าไปหลายภาคส่วนนะครับเมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนที่กำลังเฝ้าตามเส้นทางมีการปะทะกันเกิดขึ้นประมาณสิบห้านาทีทหารมินอ่องลายใช้ทั้งปืนใหญ่หรือรถถังยิงใส่กลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับทำให้กลุ่ม พี ดี เอฟ ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไปหนึ่งนายแล้วบาดเจ็บอีกสองนายด้วยกันครับที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นแต่น้องๆเยาวชนต้องถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่นะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินอ่องลายเข้ามาในพื้นที่เกือบสองร้อยกว่านายนะครับสู้ไม่ได้ก็เลยต้องถอยออกจากพื้นที่ หลังจากนั้นทหารมินอ่องลายมุ่งหน้าเข้าไปยังหมู่บ้านนะครับเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องประชาชนอย่างหนักนะครับประมาณสามร้อยหลังคาเรือนด้วยกันได้รับความเสียหายเกือบหมดนะครับกองกำลังทหารมินอ่องลายเข้าไปขับไล่พี่น้องประชาชนอยู่ทุกวันในพื้นที่กองสกายนะครับตอนนี้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ติดกับป่ากับเขาไม่กล้าอยู่ในหมู่บ้านนะครับเนื่องจากทหารมินอ่องลายเสริมกำลังเข้าไปหลายพื้นที่หลายภาคส่วนแล้วขับไล่พี่น้องชาวบ้านให้ไปอยู่ในเมืองกันนะครับ มีพี่น้องชาวบ้านหลบหนีออกมาอยู่ตามป่าตามเขาแล้วถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับว่ากองกำลังทหารมินออนไลน์กำลังเอาไฟจุดเผาบ้านตัวเองอยู่ในพื้นที่นะครับพี่น้องชาวบ้านวิ่งหนีตายกันเกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายภาคส่วนนะครับในพื้นที่ภาคสกายทหารมินออนไลน์เข้ากวาดล้างอย่างหนักนะครับไม่ยอมให้พี่น้องประชาชนอยู่ในหมู่บ้านนะครับแล้วเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนไม่เกือบทางสามหมู่บ้านนะครับประมาณสามร้อยหลังคาเรือนด้วยกันนะครับได้รับความเสียหายไปเกือบหมดในพื้นที่กองสกายนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหลายพันกว่าคนนะครับที่อยู่ในพื้นที่กองสกายทหารมินออนไลน์ทางจับกุมไถ่ทรัพย์สินพี่น้องประชาชนเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องประชาชน แต่ก็ไม่เป็นข่าวเนื่องจากกองกำลังทหารมินออนไลน์ปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับไม่ยอมให้ชาวโลกได้รู้ว่ากองกำลังทหารมินออนไลน์กำลังทารุณกับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่กองสกายนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ทางลัดฉานภาคเหนือหรือเมืองน้ำสั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องมีการสู้รบกันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เจ็ดที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ทหารมินออนไลน์ก็ยังใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าโจมตีอย่างหนักหลายพื้นที่ด้วยกันครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองน้ำสั่นหรือหลายหมู่บ้านด้วยกันครับทหารมินออนไลน์เสริมกำลังเข้าไปในพื้นที่อีกจำนวนมากนะครับแล้วเข้าไปขับไล่พี่น้องประชาชนหรือไถ่ทรัพย์สินพี่น้องชาวบ้านเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องชาวตะอางอยู่จำนวนมากนะครับที่อยู่ทางเหนือลัดฉานหรือเมืองน้ำสั่นนะครับมี ที เอ็น แอล เอ อยู่ในพื้นที่กองกำลังทหารมินออนไลน์ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าโจมตีอย่างหนักหลายวันที่ผ่านมาพี่น้องชาวบ้านหรือทหาร ที เอ็น แอล เอ บาดเจ็บล้มตายกันจำนวนมากนะครับไม่เว้นแม้แต่วัดที่อยู่ในพื้นที่นะครับฐานทหาร ที เอ็น แอล เอ ก็ได้รับความเสียหายไปหลายพื้นที่ด้วยกันทหารมินออนไลน์ชอบใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าโจมตีแบบนี้อยู่บ่อยครั้งนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเข้าโจมตีในพื้นที่รัฐกะชินหรือทหาร
มางวยเปียนี
เค ไอ เอ นะครับได้รับความเสียหายหรือชาวกะชินได้รับบาดเจ็บล้มตายกันจำนวนมากนะครับแต่กองกำลังทหารมินออนไลน์เข้าโจมตีเสร็จแล้วเข้าไปเจรจาในพื้นที่นะครับทางทางพี่น้องชาวบ้านหรือทหารกะชิน
哎呀呀！
บาดเจ็บล้มตายกันจำนวนมากแต่สุดท้ายเข้าไปเจรจาไม่มีอะไรเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับแต่มาวันนี้ทหารมินออนไลน์เข้าโจมตีในพื้นที่ทหารโกก้างหรือที
我老么那
เอ็นแอล เอ นะครับ
ละได้ละแกก็
ตอนนี้ได้รับความเสียหายไปจำนวนมากนะครับทหารมินออนไลน์อาจจะเข้าไปเจรจาหรือขอโทษกับทหาร
สัตว์ไหม
ที เอ็น แอล เอ หรือพี่น้องชาวตะอางคืนนะครับทหารมินออนไลน์ก็เป็นแบบนี้นะครับเข้าโจมตีได้รับความเสียหายไปจำนวนมาก
ဒီမှာ ဒီကောင် ဒီကောင်
แล้วเข้าไปเจรจาหรือขอโทษกับกลุ่มอื่นๆที่ผ่านมาทหารมินอไลน์ก็เป็นแบบนี้อยู่บ่อยครั้งนะครับเวลาใช้เครื่องบินเข้าโจมตีเสร็จแล้วมีความเสียหายเกิดขึ้นสุดท้ายทหารมินอไลน์เข้าเจรจาขอโทษกลุ่มอื่นๆสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับทั้งๆมีความเสียหายเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับพี่น้องชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายกันอยู่ทุกวันที่อยู่ในพื้นที่เขตเมืองน้ำสั้นนะครับทำให้ฐานทหาร ที เอ็น เอ ได้รับความเสียหายไปจำนวนมากนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่มักกวยดิมิชันนะครับอยู่ทางตะวันออกเมืองมันเตเลียมีกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นอยู่ในพื้นที่นะครับแต่กองกำลังทหารมินอไลน์เข้ามากันประมาณ ยี่สิบ กว่านายนะครับเพื่อจะมาซื้ออาหารการกินพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่มักกวยดิมิชันนะครับแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนใช้โดรนโยนระเบิดลงใส่พวกมินอไลน์หนีตายกันเกิดขึ้นนะครับทหารมินอไลน์ไม่รู้ว่าลูกจรวดมาทางไหนนะครับเนื่องจากกลุ่มปกป้องประชาชนเนื่องจากกลุ่มปกป้องประชาชนใช้โดรนโยนระเบิดลงใส่ประมาณสองลูกนะครับทำให้ทหารมินอไลน์เสียชีวิตไปหนึ่งนายแล้วบาดเจ็บอีกสองนายด้วยกันนะครับที่กลุ่มน้องๆเยาวชนใช้โดรนโยนใส่พวกมินอไลน์ที่เข้ามาในหมู่บ้านนะครับประมาณยี่สิบกว่านาย ทหารกลุ่มนี้มีฐานอยู่ตามเนินดอยต่างๆนะครับชอบยิงปืนใหญ่ใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งนะครับทหารมินอไลน์วิ่งหนีกันเกิดขึ้นตามท้องถนนที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆกับมะกวยดิมิชันนะครับทหารมินอไลน์ไม่มีอาหารการกินอยู่ในฐานนะครับก็เลยเข้ามาในหมู่บ้านหรือซื้ออาหารการกินจากพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนเฝ้าทุกเส้นทางนะครับเพื่อป้องกันทหารมินอไลน์จะเข้ามาทำร้ายพี่น้องประชาชนนะครับก็เลยใช้โดรนโยนระเบิดประมาณสองลูกทำให้ทหารมินอไลน์เสียชีวิตไปหนึ่งนายนะครับแล้วบาดเจ็บอีกสองนายด้วยกัน ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับไม่สูงค่ะ